สวัสดีพี่น้องมื่อนี้ยายติ๋วสิมาต้มไก่สู่พี่น้องกินได้อพี่น้องเบิ่งไก่ไก่กับปาดเลยเด้อพี่น้องเบิ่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 งบัดนี้ยายติ๋วก็สิต้ม สู่พี่น้องกิน วัตถุ วัตถุดิบ เดี๋ยวพี่พี่น้องติ๋วสิเอาให้เบิ่งให้ติ๋วเฮ็ดไก่แล้วซะเกิน พี่น้องบัดนี้ก็สิมาต้มเด้อบัดนี้พี่น้อง ไก่ก็สับแล้วแล้วบัดนี้ก็เอาข่าตะไคร้ลงเนาะพี่น้องเนาะหม้อมันเดือดแล้ว อันบัดนี้ก็สิเอาไก่ลงเด้อพี่น้อง นี่หม้อกำลังเดือดพี่น้องบัดนี้ติ๋วก็สิเอาไก่ลงข่าตะไคร้เอาลงแล้วบัดนี้สิเอาไก่ลงพี่น้อง น่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ วัตถุดิบติ๋วก็เอาลงใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเกลือก็ใส่แล้ว บาดนี้ติ๋วก็สิตัดต้นตัดมะขามด้วยพี่น้องใบมะขามต้มไก่ใส่ใบมะขามต้มแบบบ้านๆไหมพี่น้องต้นมะขามนี่ติ๋วก็ปลูกเองด้วยพี่น้อง ลองดูผู้ใดผู้ใดอยากได้ต้นมะขามหรือใบมะขามยอดมะขามนี่มาเอาน้ำติ๋วเด้อเวลามันออกออกยอดจังสีติ๋วก็ตัดไปเด้อพี่น้องตัดใส่ช่องฟิตไว้ถ้าใส่ต้มใส่หยังแกงใส่เห็ดนี่โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง อยู่เยอรมันนี่ก็มีมีฮอด ต้นมะขามพี่น้องอันข้างใต้นี่มันยังได้พี่น้องหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์กับปลูกไว้น้ำกันพี่น้อง อยากกินหยังมีเมื่อจากใส่หยังมีเมื่อจากใส่ซุปนี่หอมเปรย์กับมีพี่น้องเบิ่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 ง มึงติสิต้มสู่พี่น้องกินมากินเด้อพี่น้องมื้อนี้จะสิต้มไก่ ต้มไก่ใส่ใบมะขามแซ่บๆพี่น้อง บัดนี้หอมเปรย์นี่คันอยากได้ก็สิเอาใส่น้ำพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องเห็นบ่นี่อันต้นมะขามนี่ปลูกได้หลายปีเลยเด้อพี่น้อง ได้กินตลอดแกงเห็ดก็ใส่เพิ่นนี่ล่ะ ใส่แกงเห็ดจังแซ่บเด้อพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกัน ออกยอดออกว่าสันเด้อพี่น้อง อยากแต่ยายติ๋วบ่ได้กิน นี่เห็นบ่พี่น้อง บัดนี้ติ๋วก็สิเอาลงใส่หม้อเด้อพี่น้อง หม้อติ๋วนั่นเดือดไปบุบ่ล้างเด้อพี่น้อง บี โอ บ่มีสารเคมีบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังพี่น้อง ถ้าเบิ่งติ๋วก็สิเอาใส่ต้มไก่พี่น้อง ใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องหน้าตามันสิเป็นจังไดมาเบิ่งพี่น้องอยู่เยอรมันเด้พี่น้องเบิ่ง ยอดมะขามก็ได้ใส่ก็ได้ตัดที่ต้นใส่เองบ่ได้แล่นไปหาอยู่ในสวนในหยังอยู่อั่นเมืองไทยเด้พี่น้องบ่ได้ไปเอาน้ำหัวเด้อันนี้คือติ๋วก็ปลูกไว้จะกินพี่น้อง ถ้าเบิ่งมันสิเป็นจังไดค่อยมาเบิ่งนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ต้นมะขามยายติ๋ว ผักหอมเปรย์แล้วก็มีแล้วปลูกไว้แต่ว่ายังเราเสียบไว้มันนึงถึงถือดอกพี่น้องแต่ว่าหางได้กินอยู่เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องต้มไก่ก็สุกแล้วบัดนี้พี่น้องบัดนี้ติ๋วก็สิตัดผักอีตูใส่เด้อพี่น้องผักอีตูนี่ก็ปลูกอยู่เฮียนนี่ล่ะปลูกอยู่อันนี้พี่น้อง บ่ได้ซื้อบ่ได้หาเด้พี่น้องปลูกกินเอามาอยู่เยอรมัน มึงดูพี่น้อง บ่อึดบ่อยากอันนี้ก็ต้นพริกเด้พี่น้อง พริกนี่สิอ้อมใส่ไก่จักมืออยู่มันบ่เป็นหมากไหมพี่น้องเป็นมันมันบ่มีบ่อนวันผสมพันธุ์บ่มีผึ้งมาตอมนะพี่น้อง บัดนี้มันก็บ่เป็นหมากบัดนี้ติ๋วก็สิได้อ้อมใส่ไก่ล่ะพี่น้องบัดนี้ก็สิตัดผักอีตูใส่ มาพี่น้องเนาะมามาเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดพี่น้องติ๋วน่ะเฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดต้มยำต้มหยังเด้พี่น้อง อันเฮ็ดอันต้มไก่บ้านแบบบ้านๆเฮาแหมพี่น้อง มึงดูพี่น้องผักอีตูแม่มามากระดักกระดอแท้ปลูกซ้ำนี่ก็ได้กินซ้ำสิกินนี่บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง บัดนี้ติ๋วก็สิตักเอาลงหม้อเลยเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ามันเป็นจังไดอันนี้หม้อฟดๆจังนี่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ติ๋วก็สิทิ่มผักอีตูใส่แล้วก็แล้วเด้พี่น้องนี่คือติ๋วต้มแบบบ้านๆแบบ แบบอีสานบ้านเฮาแหมพี่น้องบ่ใส่มะเขือเทศใส่หยังเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่แต่ใบมะขามแล้วก็ใส่ผักอีตูแค่นี้พี่น้องเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องคันผู้ใดอยากนี่ มากินนำกันพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องอุ้ยคือหอมแต่พี่น้องพี่น้องบัดนี้สิตักกินเลยเด้พี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวสิพากินมากินนำกันพี่น้องเบิ่งดูเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อันนี้ต้มแบบบ้านๆมะเขือเทศก็บ่ใส่หอมก็บ่ใส่นี่พี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆเฮาแหมพี่น้อง นี่ๆๆมากินนำกันพี่น้อง ผู้ใดอยู่ห้อยสมินมาเลยมากดออดกินนำกันพี่น้องนี่ต้มไก่ใส่ใบมะขามพะนะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอาขอมากินนำกันพี่น้อง ตามยายติ๋วแล้วกะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเด้อพี่น้องแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ